น้อยกว่า 13 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ตัวละคร พฤติกรรม สถานนำ หรือส่งเสริมการกระทำใด ๆ ที่เกิดขึ้นในเรื่อง โปรดใช้วิจารณญาณ
ไม่ได้หัวใจคนอื่น
คนแบบครูเนี่ย น่าจะอยู่นานๆนะ
โอ้ ทุกคนดู EP ล่าสุดหรือยังครับ โอเค กำลังจะดูเหมือนกันในแบบ uncut ของ Line TV
ฟังดูเหมือนจะเป็นเรื่องเพ้อเจ้อนะทอฝัน ก่อนหน้าเนี้ย ผมยังเล่นโมเดลตัวเป็นหมื่น
ดู uncut กันจบแล้วเหรอครับ มันเพิ่งออกไม่ใช่เหรอ
แต่แค่ไม้ไผ่ กระดาษ เชือก ก็ทำให้ผมสนุกได้ไม่ต่างกัน
อ่ะ uncut มาแล้วครับ บอกแค่นี้เพราะก็จะจานแล้วเหมือนเตจานวะ